I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ได้เวลาเคอร์ติส โจนส์ มีข่าวลือออกมาอย่างหนาหูนะครับหลังจากการจากไปของจอร์แดนเฮนสันและฟาบิโย โดยเจอร์เก้นคล็อปเตรียมที่จะผลักดันเคอร์ติส โจนส์เข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลอย่างเต็มตัวในการต่อยอดในช่วง สิบเอ็ด เกมสุดท้าย หลังซีซั่นที่แล้วเคอร์ติส โจนส์นะครับโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยม สะเดาไปเลยอีน้องใน สิบเอ็ด เกมสุดท้ายของลิเวอร์พูลในฤดูกาลก่อนเขาเก่งทั้งเรื่องการเล่นเกมรับและเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกวิ่งเพรสซิ่งไม่มีหมดไม่เคยหวงบอลอีกต่อไปแล้วจ่ายบอลง่ายๆไม่มีม้วนอีกต่อไปแล้ว เคอร์ติส โจนส์ทำได้อย่างยอดเยี่ยมในตำแหน่งมิดฟิลด์ทางด้านซ้ายสำหรับ สิบ เกมในศึกพรีเมียร์ลีกในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วเขาเองก็พิสูจน์มันอีกครั้งสำหรับการช่วยทีมชาติอังกฤษชุดยู ยี่สิบเอ็ด ปีที่เพิ่งคว้าแชมป์การแข่งขันฟุตบอลยูโรยู ยี่สิบเอ็ด ปีได้สำเร็จที่ผ่านมานะครับฟอร์มสะเดามากมีการเปิดเผยนะครับว่าเคอร์ติส โจนส์อาจถูกปรับเปลี่ยนตำแหน่งกับการยืนอีกครั้งในระบบใหม่ของเจอร์เก้นคล็อป โดยจากนี้นะครับจากที่เขาได้เคยลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ทางด้านซ้ายเขาอาจจะเข้ามารับบทบาทในตำแหน่งมิดฟิลด์เบอร์หกของทีมทันที่ฟาบิโยและกัปตันจอร์แดนเฮนสันที่ย้ายออกไป เนื่องจากล่าสุดนะครับคอนเนอร์แบลสลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งที่แม้จะโชว์ฟอร์มดีในสองเกมที่ผ่านมาและกำลังมีการเตรียมที่จะขยายสัญญาชั่วโมงเพิ่มอีกสามเบทำให้เขานะครับได้ไปร่วมทีมปรีซีซั่นที่สิงคโปร์กับทีมด้วยจึงมีข่าวมาว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นอาจจะมองระบบใหม่ และผู้เล่นใหม่อีกครั้งโดยเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจะกลับมาประจำการในตำแหน่งแบ็คขวาเหมือนเดิมและเตรียมที่จะผลักดันเคอร์ติส โจนส์เล่นตำแหน่งบทบาทตำแหน่งหมายเลขหก มิดฟิลด์ตัวกลางแบบเต็มตัว ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงตามข่าวลือนี้ไหมแต่สำหรับสองเกมนี้นะครับที่ลิเวอร์พูลจะพบกับเลสเตอร์ซิตี้และไบเยิร์นมิวนิกจากนี้น่าจะเป็นเกมที่จะตอบได้ว่ามันจะจริงแท้แค่ไหนต้องรอดูนะครับ โดยเคอร์ติส โจนส์โดดเด่นมากๆนะครับ ส่วนทางด้านกูรูนะครับก็ยกให้เขานะครับโดดเด่นมากๆกับตำแหน่งเบอร์หกในนามทีมชาติอังกฤษชุดยู ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาฉะนั้นแล้วนะครับก็มีโอกาสที่เขาจะได้ลงเล่นในตำแหน่งเบอร์หกให้กับลิเวอร์พูล แค่ประโยคเดียวของจอร์แดนแฮนเดอร์สันกับสายตาของเจอร์เก้นคล็อปที่กำลังพูดถึงเขาในคลิปวิดีโอ กล่าวเวลานั้นทำให้น้ำตาท่วมจอได้มากขนาดนี้ จอร์แดนเฮนเดอร์สันคุณผู้ชายที่ทำให้ความฝันของผมเป็นจริง นั่นคือสิ่งที่กัปตันเฮนโดแคปภาพของเจอร์เก้นคล็อปที่กำลังพูดถึงเขาในวิดีโอของสโมสรลิเวอร์พูลที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อวานนี้และถ้าสังเกตมองดูดีๆสายตาของเจอร์เก้นคล็อปในทุกๆนาทีที่พูดถึงเฮนโดนั้นมันเหมือนกับว่าเป็นสายตาของคนเป็นพ่อที่กำลังจะเสียลูกชายไปในที่ไกลๆอย่างมาก แปดปีที่ผ่านมาทั้งคู่เป็นอะไรที่มากกว่าหัวหน้าและลูกน้อง และเชื่อได้ว่าการตัดสินใจของเฮนโดก็เพิ่งจะเกิดขึ้นด้วยสำหรับการย้ายออกจากทีมเพราะมันไม่มีสัญญาณบ่งบอกเลยก่อนหน้านี้เจอร์เก้นคล็อปเองก็คงใจหายมากๆเพราะเขาเพิ่งจะเสียเจมส์มิลเนอร์ไปด้วยก่อนหน้านี้นะฮะ ทุกอย่างมันก็เป็นวัฏจักรของฟุตบอลจริงๆนะครับเป็นสัจธรรม การเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปและการจากลาเป็นอะไรที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ตอนแรกก็คิดเอาไว้ว่ากัปตันเฮนโดน่าจะเป็นคนแรกในรอบหลายๆปีที่จะได้แขวนสตั๊ดกับลิเวอร์พูลแต่อย่างที่เห็นนะครับเสียดายแค่นั้นจริงๆ ก็เงินทองต้องมาก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เจ็ดแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นพี่น้องแล้วจะไปหรือไม่ พูดจาแบบนี้ไงอดีตแข้งหงชี้แข้งรายนี้จะไม่ได้ลงเล่นให้กับเจอร์เก้นคล็อปอีกแล้ว อดีตนักเตะของลิเวอร์พูลระบุว่าแข้งของหงส์แดงรายหนึ่งจะไม่ได้เล่นกับทีมของเจอร์เก้นคล็อปอีกแล้วหลังการแสดงความคิดเห็นล่าสุดของเจ้าตัวนะครับ โมเซ่เอนริเก้ระบุในอินสตาแกรมว่าฟาบิโอ คาร์วัลโญจะไม่ได้เล่นกับเจอร์เก้นคล็อปที่ลิเวอร์พูลอีกแล้วหลังจากแสดงความเห็นเกี่ยวกับการยืมตัวที่อาบาเลซิกตอนนี้จากการย้ายจากฟุลแลมมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วดาวเตะในวัย ยี่สิบ ปีต้องเจอกับฤดูกาลแรกที่ยากลำบากในถิ่นแอนฟิลด์โดยลงเล่นไปเพียงแค่ สิบสาม เกมเท่านั้นในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ก่อนฤดูกาลที่จะมาถึงนี้มีการตัดสินใจได้ว่าคาร์วัลโญควรใช้เวลา สิบสอง เดือนในเยอรมนีกับทีมอาบายเลซิกแต่มิดฟิลด์ตัวรุกรายนี้ก็ได้บอกกับสื่อเยอรมนีว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของเขาไม่ค่อยได้พูดคุยกับผมเท่าไหร่และเขาก็ไม่ค่อยได้ให้คำแนะนำอะไรเลยกับเขาที่ลิเวอร์พูล ดังที่ โก ดอท คอม ได้นำมารายงานเมื่อพิจารณาถึงความสำเร็จที่เจอร์เก้นคล็อปมีในถิ่นแอนฟิลด์ลักษณะเด่นอย่างหนึ่งของเขาคือทักษะการจัดการคนที่เขาแสดงออกมาดังนั้นคำพูดของคาร์วัลโญจึงค่อนข้างน่าประหลาดใจสำหรับใครหลายคนแต่ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดเมื่อเขากลับมาที่สโมสรในซัมเมอร์หน้าเอนริเก้ก็มีความคิดว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการทำทีมของกุนซือชาวเยอรมันอีกต่อไปโดยอดีตแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลได้โพสต์ข้อความต่อไปนี้ในช่องคอมเมนต์ในโพสต์อินสตาแกรมของลิเวอร์พูลโก การพูดแบบนั้นผมจะเซอร์ไพรส์มากเลยถ้าเขาได้กลับมาเล่นกับเจอร์เก้นคล็อปอีกเอนริเก้กล่าวคาร์วัลโญย้ายจากฟูลแลมนะครับมาร่วมทีมหงส์แดงด้วยค่าตัวมูลค่า ห้า ล้านปอนด์แต่เขาประสบปัญหาในการสร้างผลกระทบให้กับทีมในฤดูกาลที่แล้วโดยลงเล่นกับทีมชุดใหญ่เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด นัดยิงได้ สาม ประตูแข้งชาวโปรตุเกสอ้างว่าผู้จัดการทีมเยอรมันมีสัญญาเรื่องเวลาในการลงสนามในตำแหน่งที่เขาโปรดปรานแต่เขาไม่เคยได้รับมัน ผมรู้สึกว่าที่ผมไม่ work กับลิเวอร์พูลเพราะตำแหน่งที่ผมลงเล่นแข้งในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกล่าวเสริมผมเล่นทางซ้ายซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งของผมจริงๆผมบอกว่าผมจะเล่นเป็นเบอร์สิบแต่ปีที่แล้วเราไม่ค่อยได้เล่นด้วยตำแหน่งหมายเลขสิบ เมื่อเราเล่นด้วยตำแหน่งหมายเลขสิบผมก็จะสามารถเล่นในด้านที่โดดเด่นของผมได้นั่นเป็นเหตุผลที่ผมจะบอกว่ามันไม่ได้ผล และผมจะอยู่ที่นี่หรือลิเวอร์พูลในปีหน้าเราจะต้องรอดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง Breaking News ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานอัลอิตติฮัดและลิเวอร์พูลกำลังที่จะปิดดีลฟามิโยโดยข้อตกลงใหม่ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับลิเวอร์พูลระวังเรื่องเอกสารมากกำลังตรวจเอกสารเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดใกล้ที่จะปิดดีลเต็มที่ฟามิโยจะเข้ารับการตรวจร่างกายในเร็วๆนี้และถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนเขาก็จะเป็นนักเตะใหม่อัลอิตติฮัดด้วยสัญญาสามปีซึ่งก็ค่าตัวนะครับที่ได้ก็คือสี่สิบล้านปอนด์จะนำไปต่อยอดด้วยการซื้อโรมิโอลาเวียต่อไปนะครับลาก่อนฟามินโย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your story.